สวัสดีจ้าวันนี้จะมาต้มซุปยาจีนนะคะ เรามียาจีน ยาจีนหลายอย่างเลยนะคะ อธิบายไม่ถูกนะคะ ปูทองอ่ะกำหยัดแต่ปูทอง ภาษากวางตุ้งเรียกว่าปูทองนะคะ เรามีแช่น้ำไว้สิบห้านาทีแล้วนะคะ อันนี้เป็นยาจีนใส่หลายอย่างเลยนะคะ ก็จะมีเกจี ตอนนี้เราเราก็มีไก่ มีหมูสันในนะคะ เราจะใส่ลงไปนะคะ เราจะไปลวกน้ำซะก่อน ลวกน้ำซะก่อน มีหมูสันในใส่หมูเข้าไปด้วย น้ำเยอะไป โอเค ลวกก่อนนะคะ ต้มน้ำลวกก่อนจ้าเราจะใส่กระเพาะปลาไปด้วย นี่เป็นกระเพาะปลานะคะสำหรับต้มน้ำแกง สำหรับต้มซุปนะคะ แล้วก็มี นี่จ้ะ เปลือกส้มแล้วใส่เปลือกส้มเข้าไปด้วยนี่จ้ะเราต้มแล้วลวกน้ำเราไม่เอานะคะ เราจะเททิ้งไปจ้ะ เททิ้งไปล้างน้ำให้สะอาดจ้าจ้าเรามาล้างน้ำนะคะ เสร็จแล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดอันนี้ไก่ไก่เอาหนังออกแล้วนะคะ ไม่มีหนังนะคะ เอาหนังออกจากหนังมันๆนะคะ เราจะไม่เอาหนัง เอาหนังออกโอเคเตรียมต้มแล้วจ้ะเปิดไฟนะคะ ใส่เปลือกส้มเข้าไปก่อน ใส่เปลือกส้มเข้าไปก่อนจะรอให้น้ำเดือดก่อนนะคะ มาจาน้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะ น้ำเริ่มเดือดเราก็จะมาใส่ยาจีน ยาจีนก็มีหลายอย่างนะคะ จับอ่าอธิบายภาษาไทยไม่ถูกนะคะ มันมีหลายอย่างจ้ะ เป็นเป็นอ่ายาจีนนะคะ เราจะใส่ลงไปจ้ะ จากนั้นเราก็จะมาใส่ไก่ ใส่ไก่เข้าไป ใส่หมู ใส่ไก่ใส่หมู ใส่กระเพาะปลาเข้าไป กระเพาะปลานะคะ ใส่กระเพาะปลาเข้าไป ตามด้วยขิงสองแว่น ใส่ขิงสองแว่น เก๋จีเราจะใส่ทีหลังเราเราใช้เวลาต้มประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะ ใช้เวลาต้มชั่วโมงครึ่ง แต่ว่าต้มหนึ่งชั่วโมงผ่านไปแล้ว เราจะมาใส่ตัวนี้จ้ะ โอเคนะคะ รอให้น้ำเดือดก่อนจ้ารอให้น้ำเดือดจะจัดก่อนแล้วถึงจะมาจับเวลานะคะ รอให้น้ำเดือดก่อนจ้ารอให้น้ำเดือดจะจัดเรามาจับเวลาเลยนะคะ เราจะต้มไฟกลางจ้ะ เราจะต้มไฟกลางนะคะ รอให้เดือดจะจัดก่อนแล้วถึงจะมาจับเวลาจ้า ต้มผ่านไปหนึ่งชั่วโมงเราจะมาใส่ตัวนี้เก๋จีโอเคจะเดือดจะจัดแล้วนะคะ เราจะหรี่ไฟกลางจ้าใช้ไฟกลางต้มนะคะ ปิดฝาจ้ะ มาจ้าเราต้มไปหนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ เราจะมาใส่ตัวนี้เดี๋ยวตักตักไขมันออกก่อน มันจะมีไขมันไก่นะคะ เราจะตักออกก่อนนะคะ ตักไขมันออกก่อนจ้า ทีนี้เราจะมาใส่ตัวนี้นะคะ เราจะมาใส่ตัวนี้จ้ะ ต้มอีกครึ่งชั่วโมงนะคะ ต้มอีกครึ่งชั่วโมงจ้า มาจ้าครบเวลาแล้วนะคะ ครบเวลาแล้วจ้า ปิดไฟ เราจะเติมเฉพาะเกลือแค่นั้นนะคะ เดี๋ยวดูก่อนว่ามีมันหรือเปล่ามีมันนะคะ มันเยอะเลย ตักมันออกนะคะ มีมันเยอะเลย ตักมันออก ตักมันออกก่อน มันนะคะ ตักมันออก โอเค หลังจากเราตักมันออกแล้วเราก็จะมาใส่เกลือนะคะ เราจะมาใส่เกลือหนึ่งช้อนชา ชิมดูก่อนนะคะ หอมมากเลยจ้ะ หอมยาจีนนะคะ ชิมดูก่อน พอดีแล้วจ้ะ โอเคนะคะ โอเคจ้า ซุปยาจีนของเราก็เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆที่รับชมนะคะ